นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลแหวกนะคะ ทะเลกำลังจะ แหวกกำลังตอนประมาณบ่าย 2มั้งคะ ก็เราลองดูนะคะ คือตรงเนี้ยเราผ่านมันมาประมาณ 5 กว่าเมตรแล้วสักพักตรงนี้มันก็ตื้นลงเหมือนเราอยู่ตรงนั้นเลยอะค่ะ มันจะเริ่มจะแหวกแล้วนะคะ ได้เวลาทะเลจะแหวกแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
แหวกแบบไหนคะ
แหวก แหวกแหวกค่อยๆแหวกลงมาแหวกออกมาอย่างนี้ให้เป็นทางเดินแบบเป็นทรายตรงนี้เลยอะค่ะ แล้วด้านข้างก็มีน้ำเจ๋งมากเหมือนในเรื่องมัวน่าแต่หนูจะลอง จิ้มน้ำค่ะแหวกขึ้นแล้วค่ะแล้วก็มีจากทรายกับน้ำแหวกฝนจะตกนะคะ ทะเลก็กำลังจะแหวกนะคะ มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ กำลังจะแยกกันไปสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาค่ะ ปลาดาวเยอะแยะเลยค่ะ นะคะ2 0 2 0 บ๊ายบาย นี่เกาะไก่นะคะ นี่เกาะไผ่น้ำใสมากเลยนะคะ ดูสิคะ อันนี้รังนกนะคะ ถ้ำรังนกนะคะ
อือ
ที่กระบี่น้ำสวยมากเลยนะคะ
เป็นสีอะไรคะ
ออกสีเขียวเขียวค่ะ เขียวเขียวใสๆแต่ที่มันมีแบบดำๆนิดนึงก็เพราะว่าอาจจะเป็นโขดหินค่ะ สวยสวย ใสนะคะ แต่ที่เห็นว่าเป็นสีเขียวเพราะมันมาจากปฏิกิริยากับแสงอาทิตย์ค่ะ มันก็เลยเป็นสีเขียวค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้อ่าวมาหยาดนะคะ
น้ำใสมากเลยค่ะลูก ใสไหม
ใสมากค่ะ มาถึงอ่าวนุ้ยแล้วนะคะ
จะไปว่ายน้ำเลย
ไข่มุกจะไปว่ายที่อ่าวนุ้ยนะคะหนูจะไปเล่นน้ำแล้วนะคะ ไข่มุกโยลงมาเร็วปลามันน่ารักมาก ไข่มุกโยลงมาเร็วตรงนี้มีปลา มาเยี่ยมหลับตา
ไปกิน
เรื่องกระดาษเลย เขากิน